สวัสดีครับผมชื่อโฟโต้วันนี้โฟโต้จะมาทำไอติมปีโป้ วันนี้โฟโต้จะมาหั่นปีโป้ด้วยเครื่องมือนี้นะครับ ขั้นแรกอะส่วนผสมหลักคือน้ำโค้กกับปีโป้ แล้วก็ไอติมแล้วก็
ที่ใส่โค้ก
ที่ที่ใส่ไอติมที่ใส่โค้ก
โอเค อ่าเริ่มกันเลยนะครับ
แล้วเริ่มมันเลยนะคะเพื่อนอยากเอาสีไหนก็ตามใจเลยนะครับถ้าโฟโต้เอาสีผิดเพื่อนเพื่อนก็บอกว่ามันผิด
ก็แล้วแต่แต่จะชอบเนาะโฟโต้ชอบสีม่วงที่สุดใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยนะครับ
ครับ
อ่าได้แล้วครับปีโป้สีม่วงโฟโต้ชอบ
ครับ
อ่ะหั่นเลยลูก
ครับต้องเอามือรองก่อนใช่ไหมคะแม่
ครับระวังลูก
ครับ
โอเค ได้แล้วครับเสร็จแล้วเนาะหนูก็มาใส่อะไรลูกอ่ะห่อกินก่อนเลยค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะพอพอพอก่อนพอก่อนอ่ะใส่ใส่
ครับ
อ่ะ ต่อไปครับต่อไปครับสีอะไรลูกเอาสีอะไร
ตอบ เออเอาสีนี้
อ่ะแกะเลยแกะเลยลูก ได้ไหมอ๋อมาเดี๋ยวแม่ช่วยแกะนะครับ
ครับ
สีส้มสีส้มสีแดงอ่ะหั่นเลยลูก
ถ้าเพื่อนเพื่อน บอกว่ามือโฟโต้มันฉีกปีโป้โฟโต้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะโฟโต้ให้อภัยถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนล้อเลียนโฟโต้อะครับ
ครับเพื่อนๆให้อภัยลูก
ไม่ใช่โฟโต้ให้อภัยเพื่อนๆต่างหาก
อ๋อโอเคครับ
งา
เฮ้ยทำดีๆสิลูกอ่าต่อไปเอาอีกสีนึงนะครับเอาสีไหนเลยลูกเอาสีเขียวเอาตัวทำได้ไหมลูกอ่าได้อ่ะอ่ะเอาเลยลูกบีบ
ครับ
บีบปรี๊ดปรี๊ดแวบมองเลยอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าตูดมันตูดอ่อน
ไม่เป็น หั่นหั่นหั่นเลยหั่นแววอ่ะเสร็จแล้ว ปุ๊บอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนสิลูกใจเย็นๆนะครับอ่ะต่อไปอ่ะโค้ก โอ้ยโฟโต้ชอบโค้กนะครับแหวกอันที่ใส่โค้กมาแล้วครับอ่ะ
โอ้ ย
อ่ะโฟโต้เตรียมเตรียมอ่ะโฟโต้เตรียม อ่ะทำให้เพื่อนดูเลยครับ อ่า
อันนี้นะคะที่ใส่โค้กสุดๆ
แล้วก็ แล้วก็เตรียมแม่พิมพ์ไว้ใช่ไหมครับลูกอ่ะโฟโต้เอาใส่เลยครับ
เอา
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย อันนี้ของของโฟโต้ทำเองเพื่อนๆก็ทำกินที่บ้านนะครับอร่อยสดชื่น
อร่อยสดชื่นนะคะ
ครับใช่แล้วลูก เทเลยเทเลยดีไหมเทเลยเทเลยดีกว่าเทเลยเทเลยเขี่ยเขี่ยลูกเทเลยเขี่ยเขี่ย อ่าเอาสีอื่นมั่งสีอื่นมั่งอ่าสีแดงมั่งสีแดง
เดี๋ยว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 
อ่ะไม่ต้องอ่าอ่าแล้วแต่แล้วแต่ลูกอ่ะ สีแดง ผสมสีก็ได้นะลูกอ่ะ แด ง สีม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงสีแดง สีแดงยังไม่หมด
สีแดงสีม่วง
เอ๊ะ
โอ้โห สีม่วง
สีม่วง
อ่ะอ่ะแล้วก็สีส้มอีกอันนึงไหมสีส้มอีกอันนึงนะครับ
แล้วสีสีสีแดงไปทำอะไรกับสีม่วง
อ่าไม่เป็นไรอ่ะหั่นสีสีส้มอีกอันนึงครับคนเก่ง อ่ะหั่นเลยลูก
อ่ะ เอฟ เอฟ อันนี้เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าอันนี้เป็นโต๊ะอะไรโต๊ะเขียนเออโต๊ะเขียนหนังสือว่าโต๊ะเองอ่ะ
อืมอืม
อันนี้มันเอามาลอง
โอเค
จะได้ไม่เปื้อน
อืม
ถ้าถ้าเพื่อนๆอยากดูอีกก็ ก็กด เออบอกโฟโต้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างที่เป็น subscribe อยู่อ่ะอ้าวเฮ้ย
คุณแม่จะช่วยนะครับคุณแม่จะช่วย ชุบ อ่าพอแล้วครับคนเก่งอ่าใส่มาเลยลูก โอเค อืม โอเคเสร็จแล้วเราทำไงต่อครับ
เทน้ำโค้ก
น้ำก็ใส่ลงไปเลยใครชอบสีไหนก็ได้นะคะสไปซ์ก็ได้น้ำแดงก็ได้ น้ำสเปรดก็ได้แล้วแต่เลยแต่โฟโต้ชอบน้ำโค้กโฟโต้เลยเอามาน้ำโค้กมาผสมนะครับ โอเคพอก่อนอ่าใส่ทุกอันเลยลูกใส่ทุกอันเลยครับ
ครับ มันหนักเกินใช่ไหมครับ
นิดนึงครับอีกนิดนึงครับโอเคโอเคพอแล้วลูก
เพื่อนๆอยากรู้เออเพื่อนๆอยากรู้ภาพโฟโต้เป็นอะไรนะคะโฟโต้มีภาพแล้วเป็นซูเปอร์แมนดูด้านล่างโฟโต้ได้เลยนะคะ
อ่าโฟโต้ปิดปิดปิดฝาแล้ว
ฝามันลอยนิดนึงนะครับ
โอเคค่ะ
ตอนมันอยู่ในตู้เย็นมันมันมันรู้สึกว่ามันลอยอ่ะ
อ่าโฟโต้บอกเพื่อนๆได้แล้วครับไอติมปีโป้ของเราเป็นไงบ้างลูก
ไอติมปีโป้มันอร่อยสุดยอดเลยนะครับ
อ่า แล้วไปทำกินที่บ้าน
แล้วไปทำกินที่บ้านนะครับ
วันนี้
วันนี้โฟโต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆอยากดูอีกเอาไว้กดข้างล่างกด subscribe ที่โฟโต้ด้วยนะครับ